สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ในเวลานี้นะคะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าวันละนิด และวันนี้ค่ะเราก็อยู่กันในหัวข้อการจัดการกับความลังเล และพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเราทุกคนในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5-8 ซึ่งก็ได้กล่าวเอาไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนมีปัญญา จงยำเกรงพระยาเวห์ และจงหันจากความชั่วร้าย นี่จะเป็นพลานามัยแก่เนื้อหนังของเจ้า และความสดชื่นแก่ร่างกายของเจ้า
ณ ปัจจุบันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเราทุกคนอยู่ในโลกที่มีตัวเลือกให้เราเลือกได้หลากหลาย ตั้งแต่กระดาษเช็ดมือไปจนถึงประกันชีวิต และในปี 2004 ค่ะ นักจิตวิทยาที่ชื่อแบร์รี่ ชวานะคะ ได้เขียนหนังสือที่มีชื่อว่าความขัดแย้งของการมีตัวเลือกนะคะ ซึ่งเขาได้โต้แย้งว่าเราทุกคนมีอิสระและเสรีภาพในการที่จะเลือก ซึ่งการที่เราจะเลือกนี้ก็มีผลสำคัญต่อชีวิตของเราอยู่ดีนะคะ แต่การมีตัวเลือกที่มากเกินไปค่ะ ก็อาจจะกลายเป็นภาระและทำให้เราเกิดความรู้สึกกังวลแล้วก็ลังเลใจนะคะ และแน่นอนนะคะ การที่เราเลือกซื้อกระดาษเช็ดมือที่มีตัวเลือกมากมายนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบเล็กน้อยต่อความคิดของเราต่อความลังเลของเรา หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกอ่อนล้าเท่านั้นนะคะ แต่เมื่อเราต้องตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญสำคัญในชีวิตของเราล่ะ แน่นอนมันอาจจะส่งผลเป็นอย่างมากต่อชีวิตของเราถูกต้องไหมคะ แล้วเราจะเอาชนะความลังเลและความสับสนข้างใน และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจในการเดินไปกับพระเยซูได้อย่างไร และในฐานะผู้เชื่อค่ะ หรือเราทุกคนที่เป็นคริสเตียน การที่เราแสวงหาสติปัญญาและก็คำตอบซึ่งมาจากพระเจ้าเมื่อเราต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก เมื่อเรากำลังจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ พระคัมภีร์ได้สอนเราว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองเหมือนอย่างพระคัมภีร์ในตอนต้นที่เราได้รับฟังไปนะคะ และเมื่อเราพึ่งพาจิตวิญญาณหรือว่าความคิดความสามารถของเรานะคะ เราจะพบว่าเราจะเกิดความลังเลและความสงสัยเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อเราแสวงหาคำตอบจากพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงพระคุณนะคะ ก็จะทรงให้วิธีการและก็สติปัญญาให้เรานั้นสามารถตัดสินใจหรือว่าสามารถผ่านเรื่องร้ายๆเหล่านั้นไปอย่างราบรื่นนั่นเองค่ะ พระองค์จะทรงประทานความกระจ่างและสันติสุขให้เราในขณะที่เราตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตของเรานะคะ พระเจ้าไม่ต้องการให้เรานั้นล้มเหลวหรือไม่ต้องการให้เราที่จะหนักใจค่ะแต่พระองค์ปรารถนาให้เราที่จะเข้ามาหาพระองค์เสาะแสวงหาพระองค์และพระเจ้าก็จะทรงประทานสันติสุขสติปัญญาและก็ทิศทางให้กับเราในการที่เราต้องตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั่นเองค่ะซึ่งเราสามารถนำเรื่องราวเหล่านี้มาพูดคุยกับพระองค์ได้ผ่านทางการใช้เวลาการอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอสำหรับอาทิตย์นี้ก็ขอพระเจ้าที่ทรงนำเราทุกคนนะคะที่เราจะเป็นคนนั้นที่จะนำเรื่องราวของเรามาคุยกับพระองค์เพื่อเราจะได้คำตอบและเพื่อเราจะสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุดในชีวิตของเราค่ะขอพระเจ้าอวยพรและนำเราทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ